ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ย ในชั้นจับกุมครับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับแล้วก็ถ้อยคำที่ให้การนั้นอาจจะเป็นพยานหลักฐานยืนยันตัวผู้ต้องหาในชั้นศาลครับและมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนาย 4ครับมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมได้ตามสมควรแก่กรณีและสามารถเข้าร่วมฟังการสอบปากคำในชั้นพนักงาน สอบสวนได้ครับและสุดท้ายครับมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตพาตัวไปที่กองบังคับการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับขออนุญาตเรียนเชิญครับเดี๋ยวระหว่างนี้จะมีการบันทึกภาพนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ย ในชั้นจับกุมครับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับแล้วก็ถ้อยคำที่ให้การนั้นอาจจะเป็นพยานหลักฐานยืนยันตัวผู้ต้องหาในชั้นศาลครับและมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนาย 4ครับมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมได้ตามสมควรแก่กรณีและสามารถเข้าร่วมฟังการสอบปากคำในชั้นพนักงาน สอบสวนได้ครับและสุดท้ายครับมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตพาตัวไปที่กองบังคับการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับขออนุญาตเรียนเชิญครับเดี๋ยวระหว่างนี้จะมีการบันทึกภาพนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ทั้งสองท่านเนี่ย ในชั้นจับกุมครับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับแล้วก็ถ้อยคำที่ให้การนั้นอาจจะเป็นพยานหลักฐานยืนยันตัวผู้ต้องหาในชั้นศาลครับและมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนาย 4ครับมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมได้ตามสมควรแก่กรณีและสามารถเข้าร่วมฟังการสอบปากคำในชั้นพนักงาน สอบสวนได้ครับและสุดท้ายครับมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2500